ครับวันนี้จะทำการสาธิตผ่าฟันคุดซี่สี่แปดซี่นี้นะครับ แบบไม่เปิด flap นะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราก็ใช้หัวกรอ round bur เนี่ยนะครับกรอได้เลยนะครับ โดยเจาะไปที่บริเวณคอฟันของ ซี่แปดนะครับ จะต้องระมัดระวัง เรื่องไม่ให้กระพุ้งแก้มเนี่ยเข้ามาใกล้บริเวณที่เรากรอนะครับ ใช้นิ้วชี้มือซ้ายเนี่ยกันเอาไว้นะครับ จะสะดวกที่สุดกว่าการใช้ retractor นะครับ แล้วก็ระวังเรื่องการสลิปเพราะว่าเราเริ่มกรอที่ enamel เนี่ยหัวกรอก็จะสลิปได้ง่ายนะครับ เนื่องจาก enamel มันแข็งนะครับ พอเจาะผ่าน enamel ได้แล้วเนี่ยก็เปลี่ยนเป็น taper fissure bur ได้เลยนะครับ ทำการเจาะให้ลึกเข้าไปในตัวฟันเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ แบ่งฟันไปตามปกติ ก็คือแบ่งให้ได้ความลึกในแนว buccolingual อย่างน้อยครึ่งหนึ่งหรือสองในสามของความกว้างในแนว buccolingual นะครับ action การกรอก็ดึงขึ้นและลงนะครับ ใช้นิ้วชี้มือซ้ายกัน กระพุ้งแก้มเหมือนเดิมนะครับ จุดสำคัญในการทำการผ่าฟันคุดแบบไม่เปิด flap แบบนี้นะครับ ก็คือ เราจะต้องกรอให้ลึกให้ลึกไปทาง apical มากกว่า ปกตินะครับ เนื่องจากปกติแล้วเนี่ย เราจะเริ่มกรอที่ bifurcation นะครับ แต่ตอนนี้เราเริ่มกรอที่ cervical one third นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องกดหัวกรอให้ไปทาง apical ให้มากขึ้นเท่าที่เราจะกดได้นะครับ รวมถึงจะต้องกด หัวกรอเนี่ยมาทาง buccal เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ พอได้ความลึกที่ต้องการแล้วนะครับ ก็ ใช้ straight elevator เนี่ยมา split ฟันได้เลย นะครับ ช่วงนี้จะเป็นการกรอที่ลึกไปทาง apical มากขึ้นนะครับ แล้วก็เห็นว่า handpiece ก็จะค่อนข้างตั้งหน่อยเพื่อที่จะกรอมาทางด้าน buccal ให้มากขึ้นนะครับ เพื่อให้เนื้อฟันทางด้าน buccal เนี่ยถูกถูกกรอนะครับ ครับ ตอนนี้ได้ ความลึกตามที่ต้องการแล้วนะครับ จะเห็นว่า เหงือกเนี่ยถูกกันอย่างดีไม่มี รอยที่หัว bur ไปโดนเหงือกเลยนะครับ แล้วก็ ถอนฟันไปตามปกตินะครับ ข้อผิดพลาดที่อาจจะเจอได้บ่อยก็คือกรอไปทาง apical ไม่ลึกพอเวลา split เนี่ยก็มักจะได้เฉพาะ crown ไม่ได้รากมาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาทำเทคนิคนี้จะต้อง กรอให้ลึกไปทาง apical ให้มากพอนะครับ เวลา elevate เนี่ยอย่าลืมใช้นิ้วโป้งของมือซ้ายเนี่ยกดฟันซี่เจ็ดเอาไว้นะครับ ออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่าเราไม่ได้เปิด flap เลย ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องเย็บนะครับ แล้วก็เอาฟันออกมาเรียบร้อยดีนะครับ ก็ทำความสะอาดแผล curette อะไรไปตามปกติ แล้วก็กัดผ้าได้เลยนะครับ